พี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่นี่ก้อนโตน้องคงน้ำตาน้องพอต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโดอยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
สวีดัสสวัสดีกับวัยรุ่นที่ไม่มีหลุยส์วิตตองแล้วก็ส่วนลองกองทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับผมเราก็มีรถจะมารีวิวให้คนดูได้ดูกันนะครับผมก็รถคันนี้เนี่ยนะครับผมเป็นรถแคสนะครับก็อย่าลืมไปกด subscribe ที่ช่องอิมมลิกนี่ด้วยนะครับผมนะเจ้าของรถคันนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆจากใจจริงเลยนะครับรถที่ผมจะมารีวิววันนี้นะครับผมมันชื่อว่า Neobee นะครับนี่เลยนะครับผมสภาพของ Neobee นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะโอ้โหแบบว่าเจ้าของนี่แต่งรถมาแบบค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาดูกันนะครับผมว่าเจ้ารถแคสคันนี้เนี่ยนี่ครับผมจะต้องใช้ของแต่งอะไรยังไงต้องใช้งบเท่าไหร่นะครับผมเราลองมาดูกันเลยนะครับโอเคเราจะเข้าไปดูใน shop กันก่อนเลยนะฮะก็สำหรับรถ Neobee เนี่ยนะครับผมจะอยู่ในโหมด City นะครับผมนะโหมดแรกเลยนะครับผมแล้วก็นี่เลย Neobee นะครับผมอันที่สี่นะครับก็สามารถซื้อตั้งแต่เวลห้าเลยนะคนดูนะครับผมใช้ตังค์ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับเลเวลเยอะสุดเลยเนี่ยนะครับผมจะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผมใช้เงินประมาณห้าร้อยนะครับก็สามารถซื้อได้ตั้งแต่เลเวลสามสิบเอ็ดขึ้นไปนะครับผมถ้าสมมติว่าใครอยากได้นะครับผมก็มาจัดกันได้นะครับโอ้ยสีนี้โคตรเฟี้ยวเลย นะฮะแบบว่าสมัยก่อนนี่คือถ้าสมมติว่าเล่นร้านเกมอะไรอย่างงี้นะเออต้องจัดแล้วนะสีนี้เนี่ยถัดมาเรามาดูในส่วนของของแต่งเจ้ารถคันนี้กันบ้างนะครับก็ประตูรถคันนี้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองดูธรรมดากันก่อนนะครับผมนะเอออันนี้ก็จะเป็นแบบเปิดธรรมดาเลยนะครับผมเราจะเปิดข้างหลังด้วยเหรอเออนะครับอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าแบบทรงรถมันจะคล้ายๆกับโฟกนะครับผมนะเป็นโฟกบีเทิลนะครับก็คือรถเต่านั่นแหละนะครับผมแต่ว่าเป็นโฉมใหม่นั่นเองนะครับนี่เลยประตูก็จะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีแบบนี้นะฮะโอ้นะครับผมเป็นประตูแบบปีกนกเปิดขึ้นไปแบบนี้นะครับข้างหลังเปิดเหมือนกันนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งล่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผมเป็นเปิดประทุนนั่นเองนะครับนี่เลยนะฮะโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยชีวิตจริงถ้ามีตังค์นะครับผมนะโฟกเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมอยากจะจัดมากๆเลยนะครับแม่งแบบน่ารักมากเลยอ่ะจริงๆโอเคเราลองมาดูชุดแต่งอันอื่นกันบ้างนะครับผมที่เป็นเซ็ตแคสนะครับจะชื่อว่า Neo เอฟ วัน Set นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นสภาพน้องเต่านะครับผมแต่ว่าแบบทรงซิ่งๆหน่อยนะครับผมมีแบบสปอยเลอร์เท่ๆอะไรอย่างนี้นะครับผมนะเนี่ยทรงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครชอบนะครับผมก็มาจัดกันได้นะครับถัดมานะครับผมจะชื่อว่า Neobee Smile Set นะครับผมจะลองใส่ดูหน่อยนะครับนี่เลยนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้แบบทรงจะแลแบบรถบ้านหน่อยนะเออคือแบบทรงไม่ค่อยซิ่งเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าท่อข้างหลังนี่แลซิ่งมากเลยไหมจะเป็นประมาณนี้นะครับเรียบๆนะครับผมว่าใครชอบก็มาจัดกันได้นะครับอีกอันหนึ่งนะครับผมจะชื่อว่า Neo Base Set นะครับผมเฮ้ยอันนี้ท่อเฟี้ยวว่ะนี่ทรงภายนอกนะครับท่อเขาสุดอะ <laughs> กดตัดได้ไหมล่ะอยากกดตัดอะนี่เอ้าอ๋อลืมไปมันไม่ได้แต่ง อ่ะถัดมานะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมลองแต่งกันดูนะครับอือหือ หางนี่ก็ปิกาจูนะครับเฮ้ยแต่ว่ามันก็เท่ดีนะคือคันเจ๋งๆนะมันก็มีเยอะนะเออแต่ว่ามันก็แบบน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าใครอยากได้ก็มาจัดกันได้นะครับอีกอันหนึงนะครับผมจะเป็น Neobee Mary Set นะครับสำหรับ Neobee Mary Set เนี่ยนะครับผมมันจะเป็นเซตเงินเลนแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะบวก Rate อาร์ พี เอ็ม สิบนะครับแล้วก็ Max อาร์ พี เอ็ม ยี่สิบนะครับจะเป็นประมาณนี้ นี่ครับผมมีอยู่แค่สามชิ้นเท่านั้นนะฮะอีกอันนึงนะครับผมเป็น Neobee Pippen นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ คือทรงมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะนะครับผมราคาเบ็ดเสร็จเนี่ยเตรียมไว้สักประมาณชุดละ สองแสน นะครับผมก็น่าจะได้อยู่นะสำหรับชุดเงินเลนเฉยๆนะครับอีกอันหนึ่งนะครับผมจะเป็นไฟหน้ากับไฟท้ายนะครับผมชื่อว่า Fresh Set นะครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับก็เซตที่น่าใช้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นสองเซตนี้แหละนะครับผมที่บวก Boost Power กับ Boost Overdrive เนี่ยแหละนะครับผมหรือถ้าใครสะดวกจะไป Max อาร์ พี เอ็ม หรือ Red อาร์ พี เอ็ม ก็ได้นะครับผมนะแล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอดูในตลาดสักนิดนึงครับว่าเจ้า Neobee เนี่ยนะครับผมมันจะมีชุดแต่งอะไรนะครับผมที่แบบให้เลือกซื้อกันบ้างนะครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตลาดกันแล้วนะครับผมเฮ้ยไอ้เจ้ากวางเรนเดียร์ที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยมันราคา สองแสนห้าหมื่น เองเหรอ Wing Neo เอฟ วัน นะครับโอ้ แปดแสน นะครับแล้วก็ฝากระโปรง แปดหมื่น นะครับ Neo เอฟ วัน นะฮะนี่มี ห้าพัน ด้วย Neo Base เหรอราคาก็ถือว่าพอจะจับต้องได้แต่ว่าเซ็ตครบไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่คิดว่าไม่น่าจะครบนะครับถ้าเอาเป็นว่าถ้าใครหาของแต่งนะครับผมก็สามารถมาหาในตลาดกันได้นะครับผมไปแต่งสวยงามอย่างนี้นะครับโอเคนะครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่ด้านนอกเมืองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเรามาลองดูของเจ้ารถคันนี้กันหน่อยนะครับผมว่าเจ้าของเนี่ยเขาแต่งรถอะไรไปบ้างนะครับก็รถคันนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นรถบวกแปดเลยนะครับผม Rate อาร์ พี เอ็ม หกพันสองร้อย Max อาร์ พี เอ็ม เจ็ดพันสี่ร้อย นี่ครับแล้วก็ของแต่งเนี่ยนะครับผมจะใส่เป็นชุดแต่งเฟรชนะครับผมมีไฟหน้ากับไฟท้ายนะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นพิเพนนะครับผมก็จะมีสามชิ้นนะครับแล้วก็ของแต่งต่างๆเนี่ยนะครับผมแล้วเราจะมาลองถอดกันดูหน่อยนะครับผมว่าเขาใช้เป็นสีอะไรนะครับลายแรกเนาะ Black Edition นะครับอ๋อจะเป็นสีขาวปิดข้างหลังนะตัวนี้นะฮะ นี่เลยถ้าสมมุติว่าเราเอาออกนะครับผมก็จะเป็นลายริ้วๆแบบนี้นะครับก็ถ้าใครแบบว่าหาแนวทางในการแต่งรถนะครับผมไปทำตามกันได้นะครับก็จะเป็นลายเลเซอร์ Simple สามนะครับ นี่เลย ก็เอาออกไปแล้วจะเป็นแบบนี้นะฮะลายเก่าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับใครต้องการวันอยากได้นะครับไปจัดกันได้นะฮะแล้วก็อีกอันนึงลองมาออกหน่อย แนวแบบว่าตรงกลางนะครับผมเป็นริ้วๆตรงกลางแบบนี้นะก็แล้วก็อันนี้นะครับอันสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นปิดทั้งคันนะครับผมแต่ว่าเน้นตรงกลางไว้นะครับผมเป็นการแบบว่าผสมสีนะครับโอเคแล้วก็แต่งสองเนี่ยนะครับผมจะใส่เป็นชุดอ่า Neo เอฟ วัน นะครับผมเป็นฝากระโปรง Neo เอฟ วัน นะครับแล้วก็หลังคา Neo Base นะครับ Wing เอฟ วัน นะครับแล้วก็ไฟหน้า เอฟ วัน นะครับผม แล้วก็เจ้าตัวติดหลังคาเนี่ยนะครับก็ชื่อว่า Mac Liner Motor Rack นะครับล้อชื่อว่า Mac Lay Light ห้าสิบเจ็ด Silver นะครับสปอยเลอร์หลังเป็นของ Set Mary นี่ครับดูมาถึงตรงนี้นะครับผมหลายคนคงสงสัยว่าทำไมหัวกูมันหยิกไม่เหมือนกับตอนต้นคลิปที่เปิดมาเลยนะครับผมประเด็นคือคลิปที่คนดูดูไปก่อนหน้าเนี่ยนะครับผมมันเป็นคลิปที่ผมดองไว้นั่นเองนะครับแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยตอนที่ผมมาตัดต่อคลิป Neobee คันนี้นะครับผมคือมันมีปัญหา คือมันมีปัญหาตอนที่ผมอัดคลิปเว้ยก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูใหม่อีกรอบแล้วกันนะครับและนี่นะครับผมก็เป็นโฉมหน้าของเจ้า Neobee นะขนาดนี้นะครับโอ้โหคนดูดูดิครับคือมันแบบมันสวยมากๆเลยฮะดูดิเปลี่ยนฟิล์มมาใหม่นะครับผมแล้วก็เซตแต่งเดี๋ยวยังไงเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราไปรอดูท้ายคลิปนะครับผมว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยนะครับผมมันแต่งอะไรบ้างเนาะมาเราไปลองดูกันตอนนี้คือผมถอดของออกหมดทุกชิ้นแล้วนะไปลองดูวิ่งธรรมดากันดูหน่อยครับคนดูครับวิ่งธรรมดาของเจ้ารถคันนี้นะครับผมจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวมาติดตามดูหน่อยครับ สองร้อยสี่สิบสองนี่ครับผมสองร้อยสี่สิบสองนะสองร้อยสี่สิบเอ็ด สองร้อยสี่สิบสอง สองร้อยสี่สิบสามนะครับเฮ้ยถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะจะแต่แต่ทำไมรถมันวาร์ปขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสองร้อยสี่สิบสองถึงสองร้อยสี่สิบสามนะครับถัดมานะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่เป็นเรื่องของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับสี่ speed นะครับแล้วก็เครื่องที่เจ้าของก็ใช้เนี่ยนะครับผมจะเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับผม torque สิบแปดนะครับ boost ได้ยี่สิบ max อาร์ พี เอ็ม เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็เซตที่ใช้เนี่ยนะครับผมจะเป็น Primary Unique นั่นเองนะฮะส่วนท่อนะครับผมใช้เป็นท่อ Z นะครับผม Boost Power สามสิบห้า Boost ได้สี่สิบ Max อาร์ พี เอ็ม หกสิบนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้ใส่เครื่องเสร็จแล้วที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยนะครับไปเพื่อนโอเค เกียร์สี่นะครับเอ้ยนี่วิ่งธรรมดาอุ้ยเนี่ยรถมันวาร์ปอีกแล้วเว้ยในช่วงนี้รู้สึกว่าทำไมรถมันแรวาร์ปจังเลยวะรถ เอ็น พี ซี นะครับสองร้อยยี่สิบนะครับสองร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมอันนี้คือวิ่งธรรมดาใส่เครื่องเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปติดตามดูหน่อยฮะ สามร้อยสิบสามนะครับผมสามร้อยสิบสอง สามร้อยสิบสามเด้อก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับผมนะเออแบบว่ายังไม่ได้แบบแรงจ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับผมในช่วงท้ายคลิปเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่ามันมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับกูจะเอาโอ้โหทำไมรถมันคือแบบรถแม่งวาร์ปจัดๆเลยอ่ะเออนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับผมแอดมินนี่นะฮะเวลาแบบว่ามีจุดวาร์ปอะไรอย่างนี้นะครับผมนะจุด drop ของดีๆนะครับผมพวก nerf โคตรไวเลยนะครับผมนะพอเวลาแบบว่าเซิร์ฟในรถนี่แม่งนุบๆนะครับผมนะพวกก็ไม่ไม่เคยจะแก้ไขเลยนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะเว้ยจริงๆผมแค่แบบว่าบ่นลอยๆเฉยๆนะโอเคครับผมในส่วนถัดมานะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่เป็นเรื่องของชุดแต่งนะครับผมนะชุดแต่งของเจ้ารถคันนี้กันนะครับใส่เป็นชุด Neobee Peppen นะครับผมแล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายชุดเฟรสนี่ครับผมก็จะบวก boost ได้สิบแล้วก็ boost power สิบทั้งสองเซตเลยนะครับโอเคไปลองดูกันครับว่าจะได้ความเร็วประมาณเท่าไหร่นะครับผมติดตับดูฮะ เอ่อสามร้อยสิบแปดนะครับผม สามร้อยสิบเจ็ดถึงสามร้อยสิบแปด นะครับเฮ้ยนี่ขนาดแค่แบบยังไม่มีบงมี buff อะไรเลยนะเนี่ยก็ถือว่าแบบแรงเอาเรื่องอยู่นะครับผมนะโอเคครับผมเดี๋ยวถัดมาเนี่ยก็จะใส่เป็นเซตของรถคันนี้นะครับผมที่เขาใช้อะนะก็จะเป็นเซตหมาป่านะครับผมโอ้ยนี่ไงพอใส่ไปแล้วนะครับผมก็จะมีแบบไฟเรืองแสงแบบนี้เลยนะฮะสำหรับเจ้าล้อรถของเรานะครับถ้าสมมติว่าถอดนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะก็พอใส่ไปปุ๊บโอ้ยโหแบบมันหล่อเท่เลยท่อจังเลยอ่ะคนดูนะฮะก็สำหรับเซตหมาป่าเนี่ยนะครับผมก็จะใช้เป็นบวกหกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ล้อบวกหกเช่นกันนะครับแล้วก็จะมีเป็นเรื่องของป้ายทะเบียนนะครับผมป้ายทะเบียนบวกหกนะครับตัวฟิล์มนะครับผมแล้วก็ตัวลายวูฟนะครับผมนะ Aggressive Whoop นะครับผมที่ต้องใส่ทั้งหมดนะใส่แล้วเนี่ยนะครับผมจะบวก Max อาร์ พี เอ็ม สิบนะครับ Boost Overdrive สิบแล้วก็ระดับความพึงพอใจในภารกิจบวกสองนั่นเองนะฮะก็ถือโอกาสตรงนี้นะครับผมในการแบบรีวิวเซตตรงนี้ไปด้วยแล้วกันเนาะนะครับผมเผื่อได้แบบว่าใครอยากได้เซตนี้นะครับก็จะได้เป็นการตัดสินใจนะครับผมในการที่จะซื้อเซตหรือซื้อรถคันนี้นั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวถัดมานะครับผมเราไปลองดูครับว่าจะได้ความเร็วมาเท่าไหร่หลังจากใส่เซตแล้วนะครับผมประเด็นคือผมแบบอยากให้มันคลิปสั้นๆนะครับผมไม่อยากจะยาวมากคนดูจะได้ไม่เบื่อกันเนาะโอเคติดตามดูครับหุ้ยบูทสวยด้วยบูทสีฟ้านะครับผมนะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบเอ็ดนี่ครับผม ผมแม่งฟ้าทั้งบูททั้งล้อเลยอ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะจริง โอ้แล้วรถรถแต่ว่ารถไม่เฟี้ยวเลยนะฮะ <laughs> รถแม่งวาร์ปชิบหายคันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปดูตอนที่อัพ buff full เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับผมว่ารถคันนี้เนี่ยมีของแต่งอะไรกันบ้างนะครับวิ่งตอนกลางคืนไม่ได้เนี่ยคันนี้นะนึกว่าเรือตกหมึกไอเวนโอ้เฟี้ยวมากนะครับเป็นบรรยากาศตอนอื่นนะ นี่เลยนะฮะ นี่เลยนะครับผมโอ้ตอนกลางคืนก็สวยนะครับก็คือแบบช่วงนี้เนี่ยมันมีแบบว่าการปรับโทนแบบว่าเออสีท้องฟ้าอะไรอย่างงี้มาแล้วนะครับผมนะไม่ต้องไปลงมงลง mod อะไรกันอย่างนี้นะฮะโดยการกด เอฟ ห้า เอฟ หก อ่า เอฟ เจ็ด เอฟ แปด นะครับผมโดยประมาณนี้เนาะเออนี่ครับผมถ้าสมมติว่าใครอยากว่าอยากวิ่งในโทนไหนสีไหนก็ลองกันได้นะครับโอเคผมก็เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันหน่อยนะครับพวกลายเนาะก็พวกนี้เนี่ยรีวิวไปหมดแล้วนะครับผมรถบวกแปดเท่าเดิมแล้วก็นี้รีวิวไปหมดแล้วเนาะก็ลายที่เขาใช้เนี่ยนะครับผมลายแรกเลยนะครับผมจะเป็นลาย หมาป่านะครับผมนะของเซตหมาป่านะครับผมเพราะว่ามันต้องใส่ไว้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะลองถอดลายอันอื่นดูหน่อยนะครับว่าลายหมาป่าเดิมเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะเออโอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเคเราปรับเป็นสว่างสว่างแล้วกัน นี่เลยสำหรับลายเดิมมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วพอถ้าสมมุติว่าเราใส่อันนี้ back editor ไปปึ๊บ อ่าก็จะเป็นปิดข้างหลังแบบนี้นะฮะปิดเป็นสีน้ำเงินนะเนาะแล้วก็ลายตัวนี้นะครับชื่อว่า Laser Z Number นะครับ นี่ก็จะเป็นอันนี้มาปิดข้างๆนะครับผมแต่ว่ามันสมควรที่จะเอาอันนี้วางทับไปอีกเนาะเฮ้ยกูแต่งให้ถูกป่าวะ <laughs> แต่งสลับปะเนี่ยเออน่าจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมคานาคุยเลดไลท์นะเออไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับถ้าสมมติว่าใครอยากได้ก็ไปจับกันได้นี่ฮะเดี๋ยวเรามาลองอัพ buff full ๆกันหน่อยครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองขับรถคันนี้กันดูครับตอนนี้นะครับผมได้อัพจน full buff แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับผมว่าความเร็วของเจ้ารถคันนี้เนี่ยมันได้ประมาณเท่าไหร่นะครับไปครับ โอ้ boost สวยมาก โอ้แต่ว่ารถไม่ดีเหมือนเดิมนะฮะ โอ้ไม่ไหวจริง โอเค ติดตัดดูหน่อยครับ อุ้ยสามอุ้ยจะบอกไอเวนเมื่อกี้เห็นอยู่ประมาณสามร้อยสามสิบถึงสามร้อยสามสิบสี่นะ เออ ถือว่าใช้ได้นะครับโอ้แต่ว่าช่วงนี้คือเฉี่ยวรถลำบากมากเลยว่ะ เนี่ยโอ้โหแม่งดูดิ ดูดิ โอ้ ติดตัดดูหน่อยครับอีกทีนึงฮะ สามร้อยสามสิบสามถึงสามร้อยสามสิบสี่นั่นเองฮะ โอ้เดี๋ยวเพิ่มมาเยอะมากเลยนะ เพิ่มมาอีกประมาณสิบหน่วยได้อะ อันนี้คือแบบอัพบัฟอย่างเดียวอะนะ สามร้อยสามสิบสาม สามร้อยสามสิบสี่นะครับโอ้ถือว่า แรงมากนะครับ นี่รถเกียร์สี่นะเนี่ย แรงได้ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วมันคล่องมือด้วยนะฮะ ไปเรื่อยๆเนี่ยก็พักเฮ้ยเมื่อกี้ตอนเลี้ยวนี่เห็นทะลุไป สามหกหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะ โอ้รถเยอะมากฝั่งนู้น เฉียวดีป่ะไม่รู้ โอ้โหโคตรสุดอ่ะสุดจริง มันเป็นแบบเหมือนบุญนิ้วมากๆเลยนะครับผมนะต้องขอบคุณแบบว่า คนดูด้วยนะครับผมนะที่แบบว่าเออ ให้ยืมรหัสมารีวิวนะครับผมก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง i m a l i x ด้วยนะครับ นะเห็นว่าล่าล่าสุดจะมีแบบว่าไลฟ์สดในเพจด้วยเนาะ นี่ครับผมก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ เอ่ออาจจะไม่ค่อยได้กลับมาไลฟ์สักเท่าไหร่นะครับผมก็มีแผนที่จะกลับมาไลฟ์อยู่นั่นแหละมีแผนไว้เฉยนะครับผมนะก็รอติดตามมาด้วยนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่ยังติดตามกันอยู่เนาะโอเคครับผมสำหรับรถตกหมึกเนี่ยสำหรับรถ Neobee เนี่ยครับผมก็ขอไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะแบบ max speed อะคิดดูว่าสี่เกียร์วิ่งได้ประมาณสามร้อยสามสิบกว่าคุณผู้ชมแรงมากนะครับผมนะแล้วก็แบบเซ็ตที่แต่งมาใหม่เนี่ยคือแบบโอ้โหมันสุดสุดกิ่งจริงนะครับผมนะ อันเก่าก็สวยอ่ะสำหรับผมผมคิดว่าอันเก่าก็สวยแล้วอันนี้คือแบบแม่งเฟี้ยวกว่านะครับผมนะตรงที่แบบว่าล้อมันมีแบบเรืองแสงอะไรอย่างนี้ด้วยครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับผมอย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็สวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไปก่อน